เวลานี้นะครับค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากๆนะครับกับการลุ้นในพื้นที่ฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับพวกเขาอยู่อันดับที่ 7 ของตารางคะแนนมี 57 คะแนน โดยที่ตามหลังนะครับพื้นที่ top five นั้นอยู่เพียงแค่ 3 คะแนนก็จริงนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าแอสตันวิลล่าณช่วงหลังๆนั้นก็มีสะดุดให้ได้เห็นบ้างนั่นเองนะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างฟูแล่มนะครับ5เกมหลังสุดทุกรายการช่วงนี้ฟอร์มการเล่นก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพวกเขาชนะ 2 แพ้ไปถึง 3 เกมด้วยกัน โดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับก็บุกไปชนะเซาท์แฮมป์ตัน2-1 โดยที่ฟูแล่มณเวลานี้อยู่อันดับที่ 8 ของตารางคะแนนมี 51 คะแนนด้วยกันนะครับโดยที่พวกเขาก็น่าจะไม่ได้มีลุ้นในพื้นที่ฟุตบอลยุโรปแล้วนะครับแม้ว่าถ้าหากว่าโควต้าคอนเฟอเรนซ์ล่วงหล่นลงมาอยู่อันดับที่ 7 ก็ต้องบอกว่ายังค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าพวกเขาตามหลังอันดับที่ 7 อย่างแอสตันวิลล่าอยู่ถึง 6 คะแนนด้วยกันครับในแง่ของ win probability นั้นเขาก็ให้ทางฝั่งของแอสตันวิลล่าเหนือกว่าเล็กน้อย5ขออภัยครับเหนือกว่าพอสมควร 52-24% ครับส่วนในแง่ของ head to head นั้นก็เป็นทางฝั่งของวิลล่าที่เหนือกว่ามากมายชนะมา 4 จาก 5 นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่ทางฝั่งของฟูแล่มนั้นชนะเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่าวิลล่า1สกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับต้องบอกว่าแอสตันวิลล่านั้นพวกเขาค่อนข้างที่แกร่งในบ้านมากๆนะครับเวลาที่เล่นในบ้านแม้ว่าพวกเขาจะสะดุดมา 2 เกมติดก็ตามแต่ก็ต้องบอกว่าเกมนัดนี้มีดีพอที่จะเอาชนะทางฝั่งของฟูแล่มได้เชียร์ไปที่แอสตันวิลล่าได้เลยครับ